สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวที่เคารพรักทุกท่านมิตรรักแฟนเพลงส่องข้าวหอมแอนด์ผักกาดFamilyนะครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมา สาธิตการทาแลกเกอร์ หรือว่าการลงแลกเกอร์ว่าวนะครับ ว่าวตัวนี้กะ ทายพี่น้องในเบื้องแล้วเนาะว่าวจุฬาการล้าน220เส้น ตัวใหม่นะครับ กำมัดโค้งมาเบื้องแล้วนะครับ แต่ว่าบ่ทันได้รีวิวสูตร ที่ลงแลกเกอร์ก่อน คอยสิไปรีวิวสูตรให้เบิ่งเนาะ อันนี้เป็นโค้งครับเป็นโค้ง เดี๋ยวเราจะมีวิธีการลงเองใช้แลกเกอร์ ลงไม่ยากหรอกครับ อ่ะ แต่ก่อนอื่นกะ ก่อนจะไปลงแลกเกอร์เบิ่งกะอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ ให้ช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาดFamilyนะครับเพื่อที่สิให้เฮาได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปดีๆต่อไปในการนำเสนอ เพื่อนๆเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็อากาศยังร้อนอยู่ครับลมก็สิมาวันที่15 16เด้อครับ15 16 17ก็อีกจัก 4-5 มื้อเนาะ5มื้อเนาะมื้อนี้ก็วันที่10เฮ้ยมื้อนี้วันที่11อ่ะ ไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องไปเบิ่งกันเลยวิธีการลงแลกเกอร์ครับ ครับ นี่ก็เป็นแลกเกอร์นะครับแลกเกอร์ นะครับที่ไว้ท่าครับเจลแรกทาไม้สูตรเข้มข้นพิเศษครับตัวนี้ผมซื้อมากระป๋องละ300มั้ง250 300ขนาด 1.85 ลิตรนะครับ เจลแลก NS นะครับ สีใสด้วยครับ บ่ต้องผสมหยังครับ เทออกแล้วเทออกจากสีนี่นะครับเอาไปท่าเลยครับบัดนี้ เนาะ นี่ครับ คืออยู่โกบนเฮาครับโกบนเฮาหรือว่าพวกโฮมโปรโฮมช็อปหยังมันจะมีพวกอุปกรณ์มันนี่ครับกับแป้ง นะครับ ไปทากันเลยครับบัดนี้ไปทาวาวกันเลยครับ มุมอาจจะเป็นมุมทางขยะเลยครับอาจจะบดสวยงามนิดนึง มาทากันเลยครับมาทากันเลย ผมสิทารอบเดียวก็พอแล้วทาหลายรอบ แต่ว่าทาหน้าหลังครับ ทาข้างหน้าแล้วก็ไป เดี๋ยวพักสักครู่ พักสักครู่แล้วมาทารอบสองพลิกด้าน เดี๋ยวสิพลิกด้านเนาะ พักไว้ก่อนเนาะครับ พักไว้ก่อนเด้อ พักไว้ก่อนค่อยมาพลิกด้าน ครับ โอเคครับ ต่อไปเฮาสิพลิกทาด้านหลังครับ แห้งแล้วครับ อากาศร้อนนี่แห้งเร็วอยู่หรอกครับ แห้งเร็วครับ พอได้อยู่ครับ พอได้ พลิกทาด้านหลังกันเลย ด้านหลังก็คือสิบ่ทาดีปานใด เพราะว่ามันเป็นด้านผ้าล่มเนาะครับ ด้านติดผ้าล่มเนาะ พอทาพอส่ำใดส่ำหนึ่งเอาไปดอก ทาด้านหน้าดีแล้ว ทาแต่พอหมด พอ แลกเกอร์ เหลือนิดหน่อยครับ จะเทคืนครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อย ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว พบกับหน้าผู้เว้าแน่บัดนี้ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องครับที่รับชมช่องครับ อย่าลืม ท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family ด้วยครับ เพื่อที่สิให้เฮาได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปดีๆ คลิปใหม่ๆ มานำเสนอเพื่อนๆ ต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปสิรีวิวสูตรว่าวตัวนี้ว่า การวัดระยะการมัดใส่จักเส้นจักเส้นนะครับ คลิปต่อไปเนาะ คลิปนี้ก็มาลงแลกเกอร์ให้เบิ่งก่อนว่ามันเป็นจั่งใดครับ คลิปหน้าก็จะได้เห็นว่าพอแลกเกอร์มันแห้งแล้วมันสิงามปานใด แล้วก็สิรีวิวสูตร ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ